สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังอยู่ในช่องของ Ed to You นะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคือทาง True ID เขามีกิจกรรมพิเศษนะครับเขาให้เราไปเลือก1ทีมโปรดและเราสามารถดูนะครับผ่านช่องทางของ True ID ฟรีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสมัครกันนะครับว่าวิธีการสมัครต้องสมัครอย่างไรเนาะ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่แอปพลิเคชันของ True ID นะ True ID นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครเป็นลูกค้าของ True ID จะได้รับสิทธิ์นี้เนาะก็จะเจอหัวข้อที่โผล่ขึ้นมาเป็น pop-up อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าปลดล็อกทุกแมตช์ทีมโปรดนะครับดูฟรีตลอดฤดูกาลนะครับกับ1ทีมโปรดของเราโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าวิธีการสมัครต้องสมัครอย่างไรเนาะ กดเข้าไปที่รับเลยนะครับ ดูสิว่าเขาจะพาเราไปหน้าไหนนะครับเราจะได้ดูบอลฟรีนะครับทีมโปรดของเราทั้งฤดูกาลเลย นะครับเขาบอกว่าสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า True Move H นะครับปกติมันเสีย299เนาะตอนนี้มันฟรีนะครับของผมมันฟรีนะครับ ปลดล็อกทุกคอนเทนต์อะไรเนี่ย เราก็กดเข้าไปที่รับแพ็กเกจ จากนั้นเลือกทีมโปรดของเรานะครับเราเลือกไปที่ผมชอบทีมลิเวอร์พูลนะครับกดไปที่ลิเวอร์พูลท่านผู้ชมชอบทีมอะไรนะครับท่านผู้ชมก็กดเลือกเอาผมจะดูลิเวอร์พูลทั้งฤดูกาลเลยนะ กดเลือกทีม นี่นะครับเขาจะบอกว่า คุณสามารถรับชมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของทีมลิเวอร์พูลได้ทุกแมตช์ตลอดฤดูกาลเลยนะครับโอเคหากเลือกทีมโปรดต้องการรับชมแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนทีมอื่นได้ระหว่างฤดูกาลโอเคกดยืนยันนะครับ ทำรายการสำเร็จนะครับเขาบอกว่าขอให้เพลิดเพลินกับการรับชมโอเค ตอนนี้เราก็สมัครแล้วทีนี้เราก็รอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลเตะวันไหนเราก็สามารถดูฟรีได้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือว่าจะเป็นทีมเยือนเนาะโอเคนี่ก็จะเป็นการสมัครเนาะวิธีการสมัครว่าเราสมัครแล้วนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูที่โปรไฟล์หน่อย จากนั้นก็ไปดูที่แพ็กเกจนะครับ สมาชิกแพ็กเกจ ขอเช็คก่อนนะครับ นี่นะครับที่เราสมัครแล้วกดดูตรงเพิ่มเติมนะครับ ด้านที่ขึ้นเขียวๆว่าใช้งานอยู่คือที่เราสมัครแล้วนะครับบอกว่า True Premier League Football Package ทีมโปรดฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยเขาบอกว่าดูครบทุกนัด1ทีมโปรดนะครับ ของผมฟรีนะครับเพราะว่าผมเป็นลูกค้าของ True Move H นะครับถ้าใครเป็นลูกค้าของ True Move H นะครับก็ลองมาทำตามผมดูนะครับทีนี้เราก็สามารถ ดูฟุตบอลทีมโปรดของเราฟรีแล้วเราแค่ดูตารางว่าเขาถ่ายทอดช่องไหนเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ